ยืนยันแล้ว OPPO Reno11 5G ใช้ชิป Dimensity 8200 พร้อมทดสอบแล้วบน AnTuTu ทาง OPPO ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว OPPO Reno11 Series ที่ประเทศจีน ในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ ล่าสุดรุ่นน้องอย่าง Reno 11 5G ก็ได้ทำการทดสอบบน AnTuTu เรียบร้อยแล้วครับ และเผยสเปคหลักออกมาแล้วครับ โดย Reno 11 5G โมเดล PJH110 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 8200 ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมให้มาที่ 512 กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 Refresh Rate 120 Hz ทำคะแนนไปได้ที่
4 โดย
133,340 คะแนนมากพอสมควรกับการเป็นรุ่นระดับกลางครับสำหรับชิปเซ็ต
ซึ่งแอน
Dimensity 8200 เปิดตัวออกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว โดย Oppo เคยใช้มาแล้วใน Reno 10 Pro เวอร์ชันจีน
ใน
แต่ในปีนี้มาใช้ในรุ่นธรรมดาแทนครับ